รถติดรถติดเล็กน้อยถึงปานกลาง รถติดเยอะ เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้น สิบสี่ นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าห้องของ Google แล้วนะคะ ดูระบบรักษาความปลอดภัยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการรับประทานอาหารด้วยกันก่อนนะคะ เราจะมาดูลายอาหารเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ๋ยเอ้ยนะคะ จากช่องเอ๋ยเอ้ยค่ะ
ก็คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราสองคนถึงมาพูดอยู่ตรงนี้นะคะพอดีพวกเราสองคนแล้วก็พี่นักกิจนะคะ แล้วก็เออพี่โอ๊ตพวกเรานะคะเป็นเอ่อ
YouTube Ambassador นะคะ
ค่ะเป็นตัวแทนค่ะของ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันอีกสักครู่นะคะ
ก็ชื่อนักกิจนะครับผมมา
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ
เหมือนเด็กๆที่ชอบดูเรื่องสกุชชี่อย่าลืมติดตามเลยนะคะ รับรองว่าเด็ดแน่นอนแม่อาย confirm นะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.